มอปพรตำรวจบ้านผู้มักย่องทั้งหลายเตรียมรอรับได้เลย พี่น้องครับ รักชาติแต่ไม่ใช่ไปคลั่งชาติ เอาภูมิปราดเข้าปรับรับใช้ถิ่น คณะตาติดดาวเท้าติดดิน สำนึกวิญญาณไทยใจสากล สำนึกไทยรักไทยให้แท้จริง ไทยจะยิ่งใหญ่ได้ในทุกหน ชาติก็คือปวงมหาประชาชน ต้องร่วมพลร่วมรักพรรคเพื่อไทย ระวังเด้เฮ่เฮ่นี่ หลงล้มเขาละหัวสักกี่เทียมไว้เด้ วันนี้มันบอกว่ารักทักษิณรักยิ่งรัก รักนโยบายพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทย เลือกเอาซาเบอร์หนึ่งพรรคแต่ว่าคนเลือกข่อยแน่เด้อ บักบ้า บักบ้า เป็นหยังจังย่ำแต่หัวหน้ามันยังบ่หักขึ้นเบิ่งเป็นหยังซ้ำกันนั่นล่ะก็มันทิมทักษิณจื้อได้อยู่บ่มื้อนี้มันบอกว่าพรรคเลือกเอาซะไทยรักไทยแต่ว่าคนเลือกเขาแน่เด้อมันโกหกและหลอกลวง คันเขาสภาประชุมเต็ม500ประธานใหญ่สิถามว่าพรรคเพื่อไทยเสนอใคร แพ้แว่ขึ้นยิ่งลักษณ์ค่าแม่นบ่ครับ ประชาธิปัตย์เสนอใครอภิสิทธิ์ครับแม่งขี้นาคทั้งหลายไม่มีสิทธิ์ หรือคิดว่าจะได้เสนออยู่บ่ซุ่มมันนั้นบ่มีทาง โพลออกมาวันนี้ชัดเจน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สิบแม่น้ำเศร้าแม่น้ำสิเป็นแผ่นดินเดียวทางสิบขึ้นเศร้าขึ้นสิยอเป็นข้าวมืออีแม่เอ้ยแนวมูนี่เกิดขึ้นเบิดแล้ว ทักษิณจะกลับบ้านได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคน วันนี้ทุกท่านที่มาอยู่ณที่นี้ท่านคือขุนพลแผ่นดิน หากขาดไปคนใดคนหนึ่งประเทศไทยสยามประเทศอาจจะถึงข่าวล่มสลายเหมือนอาร์เจนตินา คันผู้ใดบ่อยากให้ประเทศไทยล่มสลายเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งทั้งคนทั้งพรรค